กถาวัตถุข้อที่หกก็คือศีล ข้อที่เจ็ดก็คือสมาธิข้อที่แปดปัญญาข้อเก้าวิมุตติข้อสิบ วิมุตติญาณทัศนะ ในสีลกถาเป็นต้นนั้นเนี่ยนะคือศีลศีลนี่แบ่งออกเป็นสองอย่าง คือโลกิยศีลกับโลกุตตรศีล อีกในหนึ่งก็บอกว่าศีลที่ยังเป็นอารมณ์ของอาสวะกับศีลที่เป็นอนาสวะคือไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะ โลกิยศีลหมายถึง ปาริสุทธิศีลสี่หรือจตุปาริสุทธิศีลความบริสุทธิ์ของศีลสี่ประการ มีอะไรบ้างหนึ่งปาติโมกขสังวรสอง อินทรีย์สังวรสาม ปัจจยสันนิสิตศีลสี่ อาชีวะปาริสุทธิศีลก็เรียกว่าจตุปาริสุทธิศีลสี่ประการ จตุปาริสุทธิศีลสี่ประการนั่นแหละคือศีลวิสุทธิอันเดียวกันเนาะ ความบริสุทธิ์แห่งศีล ความบริสุทธิ์คือศีลที่บริสุทธิ์ได้เพราะอะไร เพราะกำจัดโทษคือความทุศีลออกไปได้ที่เรียกว่าศีลเมื่อวานได้กล่าวไปบ้างแล้วใช่ไหมว่าอะไรคือศีล เจตนาศีลเจตสิกศีลสังวรศีลอวีติกมะศีล แล้วถามว่าศีลนี่มีลักษณะอย่างไรลักษณะของศีล ก็คือสมาทานังควบคุมกายวาจาไม่ให้เกลื่อนกล่นกระจัดกระจาย อุปทารนังคือรองรับกุศลธรรมชั้นสูง อันนี้คือลักษณะของศีลมันลักษณะของศีล ผู้ที่รักษาศีลจะเป็นผู้ที่มีกายวาจาไม่เป็นไปกับบาปและอกุศล ไม่เกลื่อนกล่นกระจัดกระจายด้วยอำนาจกิเลส แล้วกายวาจาใจอันนั้นเนี่ยสามารถที่จะรองรับคุณธรรมชั้นสูง คือคนถ้าไม่ดีเนี่ยพฤติกรรมไม่ดีจริงเนี่ยถึงได้กุศลธรรมชั้นสูงมาก็รั่วหมด เปรียบเหมือนว่าถ้ามีนิสัยนักเลงการพนันที่พ่ายแพ้การพนันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ถึงจะมีรายได้เท่าไหร่นี่คิดว่าจะเหลือไหม ไม่เหลือโดยที่สุดแม้กระทั่งพระราชาโบราณเนี่ยนะ มีบ้านเมืองยังแพ้พนันซะหมดเมืองเลย เพราะอะไรเพราะว่า ความที่เป็นผู้มีนิสัยนักพนันฉันใด ผู้ที่ทุศีลเนี่ยฉันนั้นเหมือนกัน ในพาลบัณฑิตสูตรกล่าวถึงผู้ที่ทุศีล หรือผู้ที่เป็นคนพาลเนี่ยนะทำความชั่วด้วยกายวาจาและใจ ผู้ที่ประกอบทุจริตนั้นพระองค์ตรัสว่า เลวร้ายยิ่งกว่านักพนันอีก เสียหายยิ่งกว่านักการพนัน นักเล่นการพนันเนี่ยเสียหายแค่ชาตินี้เท่านั้น แต่ผู้ที่ทุศีลเนี่ยเสียหายทั้งชาตินี้ด้วย เสียหายทั้งชาติหน้าด้วยตอนต้นดูเหมือนประสบความสำเร็จแต่ตอนปลายเนี่ยล้มเหลว พันศีลเนี่ยเป็นคุณธรรมที่รองรับกุศลชั้นสูงถ้าหากว่าเราไม่มีคุณธรรมคือศีลรองรับแล้ว กุศลธรรมอย่างอื่นไม่สามารถจะคงอยู่ด้วย สมาธิไม่สามารถจะคงอยู่ได้ ปัญญาก็ไม่สามารถคงอยู่ได้ เพราะคนทุศีลจะนำมาซึ่งความ ลำบากใจถ้าลำบากใจอย่างเดียว โยมว่าจะสงบได้ไหมจะเป็นสมาธิได้ไหมก็ยากเป็นสมาธิไม่ได้ เพราะอยู่ด้วยความฟุ้งซ่านอยู่ด้วยความเดือดร้อนเขาเรียกว่าประพฤติกินแหนงใจตัวเอง รักษาศีลเนี่ยถ้ากล่าวให้ตรงเนี่ยเรารักษาเพื่อเอาใจคนอื่นหรือว่ารักษาเพื่อเอาใจตัวเอง ถ้ากล่าวให้ตรง รักษาเพื่อเอาใจตัวเอง จะได้เลิกกินแหนงแคลงใจตัวเองสักที จะได้มีความเคารพในตัวเองได้ เพราะคนทุศีลไม่มีความเคารพในตัวเอง แต่อาศัยตัวนี้มีมานะเนี่ยได้แต่ว่าไม่มีความเคารพตัวเองจริงๆ เพราะว่ากินแหนงแคลงใจตัวเองระลึกได้เสมอว่า เรากระทำในสิ่งที่น่ารังเกียจไป เรากระทำสิ่งที่ไม่ดีกระทำในสิ่งที่เลวร้าย เป็นสิ่งที่ไม่น่าทำ หลายคนนี่เป็นอย่างนั้นวันก่อนโยมเข้ามาสารภาพอยู่คนหนึ่ง ผมเนี่ยมีแต่ความกินแหนงแคลงใจตัวเองผมไม่สบายใจมาตลอดเลยครับ อ้าวก็ทำไม่ดีมันก็อย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าในการกระทำไม่ดีเนี่ยมันเต็มไปด้วยความอึดอัดใจเต็มไปด้วยความลำบากใจในภายหลัง คนทุศีลเนี่ยเป็นอย่างนั้นศีลไม่ดีนี่เป็นอย่างนั้นถามว่า เราจะสังเกตได้ยังไงว่าเราศีลดีหรือไม่ดี สังเกตได้ไม่ยากสิ่งใดที่เราทำไปแล้วลำบากใจในวันหลังสิ่งนั้นแสดงว่าใช้ไม่ได้ พูดคำใดแล้วลำบากใจในตอนหลัง คำพูดนั้นก็เลวมากใช้ไม่ได้ ต้องพยายามฝึก สมาทานพฤติกรรมและคำพูดโดยที่ตัวเองไม่ต้องเสียใจในวันหลัง สิ่งเหล่านี้ต้องฝึกอยู่แล้วเขาเรียกว่าอบรมศีลใช่ไหม เคยได้สวดพุทธคุณไหมว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญา เป็นผู้ที่อบรมแล้วมีศีลอันอบรมแล้ว ของเราก็ต้องมาค่อยๆอบอบรมนี่มาถ้าสังเกตตามศัพท์ก็คือมาจากคำว่าอบกับคำว่ารม อบใช่ไหม อบก็ทำให้มันนิ่ม เคยอบหวายไหมเคยเห็นหวายที่เป็นเฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับนี่เขาจะเข้าอบแต่เป็นอบไอน้ำเพื่อให้นิ่มถ้ารมก็รมควันใช่ไหมไม่ให้มอดเป็นต้นมันกินน่ะ ทั้งอบทั้งรมก็เลยเรียกว่าอบรม แต่ภาษาทั่วๆไปแปลว่าทำให้มีขึ้นนะนะอบรมนี่แปลว่าทำให้มีขึ้น ทำยังไงที่เราจะอบรมกายวาจาให้เป็นไปกับศีล เมื่อกายวาจาของเราเป็นไปกับศีลเราจะเป็นผู้ที่มีความเคารพตน เป็นผู้ที่น่าเคารพเพราะเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีฉะนั้นคนที่มีศีล คือผู้ที่มีพฤติกรรมที่ตัวเองไม่ลำบากใจในวันหลังและเลิกแล้วก็มีแต่ความสุขโสมนัสศีลเนี่ยท่านนับว่าเป็นเครื่องปลื้มใจอย่างหนึ่งนะ ในบรรดาเครื่องปลื้มใจทั้งหลาย ใครที่ระลึกได้บ่อยและปลื้มใจบ่อยเรียกว่าเป็นผู้มีศีลแต่ที่น่าแปลกว่าหลายท่านบอกว่าเข้าสมาทานศีลมานานแต่ทำไมระลึกแล้วไม่ปลื้มเลย ระลึกแล้วก็เฉยเฉย แสดงว่าไม่ได้รักษาที่คุณธรรมคือศีลใช่ไหมไม่ได้รักษาเจตนาศีลไม่ได้รักษาเจตสิกศีลไม่ได้รักษาสังวรศีลอวีติกมศีล ถ้าเขารักษากุศลศีลจริงๆเขาจะถึงความปลื้มใจแต่ถ้าเขารักษาแต่สติกเกอร์ศีล ถ้าอย่างนี้ก็เศร้าใจเนี่ยนะเพราะว่านึกไปนึกมาก็ศีลไม่ค่อยมี มีแต่ชื่อเนี่ยนะ ศีลนี่ต้องเป็นกุศลโดยส่วนเดียวใช่ไหม กุศลศีลข้อที่หนึ่งเจตนาที่เว้นจาก การฆ่า มีชีวิตตินทรีย์เป็นอารมณ์ ว่าเจตนาที่เว้นอย่างเราทั้งหลายเนี่ยถ้าอยู่ในห้องเนี่ยเราสามารถมนสิการปรารภได้ว่านี่คืออารมณ์ของศีลของเราทั้งนั้นเลย เพราะเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นอารมณ์ของศีลของเรา พันเราเนี่ยมีเจตนาที่จะเว้นจากการฆ่าบางคนเนี่ยนะก็บอกว่าเอ๊ะตอนนี้เราก็ไม่เห็นต้องฆ่าอะไรเพราะเราก็มีปกติไม่ฆ่าอยู่แล้วเราก็มีศีลอยู่แล้ว เพราะเรามีปกติไม่ฆ่าเราก็นั่งอยู่เฉยๆของเราเรื่องก็เรื่องของเขา ไม่ฆ่าเนี่ยเพราะมันไม่ได้ปัจจัยใช่ไหม บางคนเนี่ยไม่ฆ่าเพราะไม่ได้เหตุอันสมควรถ้าได้เหตุอันสมควรก็พร้อมที่จะสั่งประหารหรือสั่งฆ่าหรืออาจจะลงมือเองก็ได้เป็นต้น ฉะนั้นการสมาทานศีลเนี่ยจะปรารภว่าด้วยเหตุใดก็ตาม จะด้วยปัจจัยใดก็ตามอะไรจะเกิดขึ้นขอรักษาเจตนาเพื่อการ ไม่ฆ่า ตอนนี้และตอนต่อๆไป บางคนก็บอกขอรักษาชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่ง จะด้วยเหตุผลใดก็ตามไม่ขอฆ่าชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่งของเราเอาเท่านั้นพอไหม ไม่พอนะชีวิตของเราไม่ได้มีวันเดียว ก็สมาทานศีลให้เป็นไปบ่อยๆขอทุกๆวันเลย ทุกๆเวลาทุกๆนาทีว่าเจตนาที่เป็นเหตุแห่งการฆ่า ไม่มีอันนี้เรียกว่ารักษาเจตนาศีล รักษาเจตนาเดิมของเราว่าเราจะไม่ฆ่าจะด้วยเหตุผลใดก็ ไม่ฆ่าสมาทานยึดถือเจตนาอันนี้ว่าเป็นทรัพย์ที่จะต้องประพฤติกระทำให้ถึงความงอกเงยขึ้น กระทำให้เจริญขึ้นกระทำให้มีมากขึ้น กระตุ้นตัวเจตนาศีลตัวนี้ให้มีบ่อยๆให้มีมากๆศีลตัวนี้จะเป็นทรัพย์จะเป็นอริยทรัพย์ของเรา